สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการลงตัว patch นะครับสำหรับรุ่น Q ห้า S และ Q ยี่สิบ นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท himedia tech ดอท in ดอท th นะฮะหรือว่าเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกในส่วนของไฟล์ดาวน์โหลดตัว patch เฟิร์มแวร์นะครับคือตัวนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมเราจะต้องมี external hard disk นะฮะหรือว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ธรรมดาอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถ format เป็น เอ็น ที เอฟ เอส อ่าหรือเป็น แฟต สามสิบสอง ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับที่เป็นแฟลชไดรฟ์นะฮะสมัยใหม่ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดนะฮะก็คลิกเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดมานะฮะก็จะขึ้นที่ Media File อย่างนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์นี้มานะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปนะครับหนึ่งครั้งแล้วกด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เป็นชื่อตามนี้นะครับ update นะครับ อัปเดตแค่นี้นะครับผม ก็ให้ทำการย้ายไฟล์นี้นะครับ เข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของท่านนะฮะ โดยแฟลชไดรฟ์นะฮะจะต้องอยู่บนหน้าแรกนะครับเดี๋ยวผม Copy ไปเลย แล้วก็ไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ผมนะครับ ก็วางไว้หน้าแรกเลยอย่างนี้นะครับ วางไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีไฟล์อยู่ก็ทับไปเลยนะครับ อรอสักครู่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็แฟลชไดรฟ์นะหรือ external ก็สามารถเอาไปลงเฟิร์มแวร์ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการลงเลยนะครับ ว่าจะลงยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่กล่องแล้วนะครับ ให้ทำการเสียบตัว external นะฮะหรือว่าตัว ยู เอส บี นะครับ เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ setting นะครับ จะต่อเมาส์นะครับ หรือว่าจะกดรีโมทก็ได้เช่นกันนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่อัปเกรด เลือกอัปเกรดนะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า local upgrade อยู่ด้านบนนี้นะครับ ให้เราคลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็โอเคได้เลยอ่ะก็รอให้มัน reboot รอบหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ห้ามปิดเครื่องนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้บอร์ดเสียได้นะครับ ก็รอให้เสร็จนะครับประมาณ ห้า นาทีนะครับผม มันก็จะขึ้นโลโก้แบบนี้มาก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ My App กันเลยนะครับ อ่า เข้ามานะครับ ก็จะมีแอปให้เลือกนะครับ Spotify นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คีย์หลักของเราอยู่ที่ตัว Play Store นะครับ ก็สามารถใช้งาน Play Store ได้เรียบร้อยนะครับ YouTube ก็มีมาพร้อมให้เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการใช้งานตอนแรกนะครับ